สวัสดีครับชาวราศีเมษผู้เปี่ยมด้วยพลังและความกล้าหาญที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ช่องที่จะไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญทางโหราศาสตร์ถึง2เรื่องด้วยกันครับซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตเป็นอย่างมากในช่วงปลายเดือนสิงหาคมและต้นเดือนกันยายนนี้ครับ เรื่องที่1ครับนั่นก็คือการโคจรของดาวศุกร์ที่จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎครับซึ่งราศีกรกฎเนี่ยเรียกว่าเป็นภพเรือนที่4หรือภพพันธุของชาวราศีเมษครับ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่21สิงหาคมและดาวศุกร์จะอยู่ในกรกฎไปจนถึงวันที่19กันยายนนี้ครับโดยดาวศุกร์ในครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคหมายถึงโชคที่ยิ่งใหญ่จากผู้ที่มีอำนาจหรือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนครับเป็นการโคจรที่ให้พลังงานที่ดีอย่างมากเลยครับ ดาวศุกร์ตามหลักโหราศาสตร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็คือภพกดุมภะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองหรือหุ้นส่วนก็คือภพปัตตนิ เมื่อเป็นดาวที่มีความหมายถึงเรื่องการเงินและความรักเดินทางเข้ามาในภพพันธุหมายถึงบ้านเรือนที่ดินอสังหาริมทรัพย์และครอบครัว รวมถึงความมั่นคงในชีวิตช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ชาวเมษจะดีเด่นเป็นอย่างมากเลยนะครับ การที่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินมาอยู่ในภพพันธุจะส่งผลให้ชาวราศีเมษมีโอกาสได้ตกแต่งบ้านครับคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆเข้ามาหรือในทางกลับกันก็มีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์ทางการเงินจากคนในครอบครัว หรือได้รับมรดกเป็นอสังหาริมทรัพย์ นอกจากนี้สำหรับผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจที่ดินในช่วงนี้ ก็จะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ สำหรับในเรื่องของความรักดาวศุกร์เจ้าเรือนคู่ครองเข้ามาอยู่ในภพพันธุทำให้ความสัมพันธ์กับคนรักมีความใกล้ชิดผูกพันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้ใช้เวลาร่วมกันในที่บ้านมากขึ้นหรือได้ทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับครอบครัวของกันและกันมากขึ้นครับ หากใครที่ยังโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคู่ครองผ่านคนในครอบครัวหรือการไปร่วมงานที่เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวครับอาจจะไปเจอใครในงานแต่งงานของใครก็ได้นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นในช่วงวันที่ 21 ถึง 30 สิงหาคม ดาวศุกร์โคจรอยู่ร่วมกับดาวพุธครับตรงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวพุธเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะครับหมายถึงเพื่อนฝูง คนติดต่อนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับภพที่6นะฮะมาอยู่ร่วมกันในราศีกรกฎเนี่ยตรงนี้ดาวพุธก็เป็นดาวธาตุน้ำดาวศุกร์ก็เป็นดาวธาตุน้ำและมาอยู่ร่วมกันในราศีกรกฎซึ่งเป็นราศีแม่ธาตุน้ำนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าได้เกิดคู่ที่เรียกว่าคู่อสีติธาตุนะครับอยู่ในราศีแม่ธาตุน้ำนะครับซึ่งมีพลังงานที่สูงและดีมากนะครับส่งผลให้ชาวราศีเมษเนี่ยมีพลังงานในภพพันธุอย่าง รุนแรงและก็รุนแรงในด้านดีนะครับ ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการติดต่อสื่อสารการเจรจาก็คือศาสตร์ชะนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินก็คือภพพันธุเองนะครับและมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาก็คืออริเข้ามาด้วยนะครับ เรื่องภายในครอบครัวก็จะปรากฏให้ เรียกว่าดีขึ้นอย่างเด่นชัดเลยนะครับ การเจรจานั้นจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่น่ายินดีครับ ดังนั้นการโคจรของดาวศุกร์ในครั้งนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่จะได้สร้างความมั่นคงและความสุขให้กับตัวเองและครอบครัวครับ ส่วนเรื่องที่2ครับหลังจากที่ดาวพระพุธครับคราวนี้พระพุธเนี่ยหลังจากที่วันที่ 21-30 เขาอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ในราศีกรกฎแล้ว30พุธเขาจะย้ายราศีนะครับพุธจะโคจรย้ายราศีจากราศีกรกฎเข้าไปสู่ราศีสิงห์ครับเป็นภพปุตตะของชาวราศีเมษนะครับตั้งแต่วันที่30ถึง15กันยายนนะครับ30สิงหาถึง15กันยายน อยู่ในราศีสิงห์เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับแต่ว่าดาวพุธที่อยู่ในราศีสิงห์ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเขาได้ตำแหน่งทั้งมหาจักรและราชาโชคถือเป็นตำแหน่งที่ดีแล้วก็มีพลังงานบวกอย่างมากนะครับ ตามหลักโหราศาสตร์แล้วเนี่ยดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะหมายถึงการติดต่อสื่อสารการเจรจานะครับการเดินทางระยะสั้นและญาติพี่น้องนะครับรวมถึงเป็นดาวเจ้าเรือนอริซึ่งหมายถึงการแข่งขันศัตรูอุปสรรคและปัญหาต่างๆด้วยนะครับ เมื่อดาวพุธโคจรเข้ามาอยู่ในภพปุตตะซึ่งแปลว่าการลงทุนใหม่ๆการริเริ่มสิ่งใหม่ๆการเสี่ยงโชคลูกหลานและบริวารจึงเป็นช่วงเวลาที่เรื่องเหล่านี้ของชาวราศีเมษจะโดดเด่นอย่างมากนะครับมีพลังมากๆเลย การที่ดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรซึ่งเป็นตำแหน่งที่เสริมความแข็งแกร่งให้แก่เจ้าชะตาทำให้ชาวราศีเมษมีพลังในการริเริ่มสิ่งใหม่ๆครับมีความกล้าหาญในการลงทุนหรือทำโปรเจกต์ใหม่ๆที่เป็นไปได้ว่าจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครับ และเมื่อดาวพุธได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยเนี่ยก็จะหมายถึงโชคจากผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจสนับสนุนเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมให้การงานหรือการลงทุนใหม่ๆของชาวเมษได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ครับทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นในช่วงเวลาที่ดาวพุธโคจรอยู่ในราศีสิงห์นี้ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดีมากๆนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยในช่วงนี้เวลาเดียวกันนี้เองนะครับดาวอาทิตย์นะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยเขาได้โคจรมาอยู่ในราศีสิงห์รออยู่แล้วตั้งแต่วันที่17สิงหาคมและก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่17กันยายนนะครับ ตรงนี้พระอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับเจ้าเรือนเกษตรซึ่งหมายถึงความมั่นคงในราศีสิงห์ด้วยครับ การรวมตัวกันของดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารและการเจรจาการค้าการขายการประชาสัมพันธ์นะครับกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวแห่งเกียรติยศและอำนาจในภพปุตตะนี้จะส่งผลให้ชาวราศีเมษมีโอกาสได้แสดงความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆที่จะนำมาซึ่งชื่อเสียงและเกียรติยศครับ หากใครที่ทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือการนำเสนอหรือการสื่อสารช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่โดดเด่นเป็นพิเศษของคุณเลยครับ นอกจากนี้ครับดาวพุธและดาวอาทิตย์ก็ยังจะโคจรเล็งกับพระราหูนะครับซึ่งได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตรในภพลาภะนะครับลาภะหมายถึงโชคลาภรายได้จากงานพิเศษและความสำเร็จต่างๆ การที่คู่ดาวสำคัญในภพปุตตะเล็งกับราหูในภพลาภะนี้จะส่งผลให้ชาวราศีเมษมีโอกาสได้รับโชคลาภแบบที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับหรือได้รับเงินจากช่องทางพิเศษรวมถึงอาจจะมีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุนใหม่ๆที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จทางการเงินครับ ในมุมมองของโหราศาสตร์ไทยการที่อาทิตย์พุธเล็งราหูเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็สามารถส่งผลได้ในด้านดีแล้วก็ด้านที่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งเกียรติยศอำนาจชื่อเสียงความสำเร็จดาวพุธเป็นดาวการเจรจาครับการสื่อสารสติปัญญาไหวพริบส่วนราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งการความเจ้าเล่ห์นะครับการพลิกผันหลอกลวงนะครับแล้วก็โชคลาภแบบที่ไม่คาดคิดรวมถึงความลุ่มหลงด้วยนะครับ เมื่ออาทิตย์พุธอยู่ร่วมกันหรือในภาษาโหราเรียกว่ากุมกันก็จะส่งผลในเรื่องของการใช้สติปัญญานะครับการสื่อสารเพื่อสร้างอำนาจและชื่อเสียงแต่เมื่อโคจรไปเล็งกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวที่ตรงกันข้ามกันเนี่ยตรงนี้ราหูจะเข้ามาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือปัญหาในสิ่งที่ดาวอาทิตย์และพุธเป็นตัวแทนด้วยนะครับ ในด้านดีนะครับก็เรียกว่า สามารถส่งผลดีในเรื่องของการเจรจาต่อรองการสื่อสารและการใช้ไหวพริบนะครับเป็นการพลิกแพลงเพื่อชัยชนะนะครับดาวพุธสติปัญญาดาวอาทิตย์เป็นอำนาจเนี่ยเมื่อมาเจอกับราหูซึ่งเป็นเล่ห์เหลี่ยมและกลลวงตรงนี้นะครับเรียกว่าจะทำให้เกิดไหวพริบในการรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนนะครับถ้าอยู่ในราศีอื่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยให้ความหมายที่ดีเท่าไหร่แต่เนื่องจากตรงนี้เนี่ยดาวอาทิตย์ก็เป็นเกษตรราหูก็เป็นเกษตรนะครับแล้วก็ดาวพุธอยู่ตรงตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นทั้งมหาจักรและราชาโชคนะครับจึงให้ผลในความหมายที่ดีตามความหมายมาตรฐานของดาวที่ดีนะครับอาจจะมีโชคลาภที่ไม่คาดคิดนะครับมีช่องทางพิเศษของการเงินที่เข้ามานะครับซึ่งอาจจะมาจากการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วจะหมายถึงชื่อเสียงที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนในด้านที่ต้องระมัดระวังนะครับก็จะต้องมีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพุธอาทิตย์นะครับเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันโอเคนะครับแต่ว่าพอมาเล็งกับราหูเนี่ยเรียกว่าเป็นคู่ศัตรูทั้งคู่นะครับ อาทิตย์กับราหูก็คู่ศัตรูพุธกับราหูเขาก็เป็นคู่ศัตรูนะครับ โอเคครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของความสัมพันธ์และการสื่อสารนะครับเมื่อดาวพุธเป็นดาวการสื่อสารพอโดนราหูเล็งอาจจะทำให้คำพูดของเราที่เราใช้ออกไปเนี่ยอาจจะสื่อสารแล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายนะครับหรือ อาจจะมีคนมาหลอกมาลวงนะครับใช้คำพูดที่ไม่เป็นจริงมาทำให้เราหลงเชื่อนะครับ นอกจากนี้แล้วดาวอาทิตย์เป็นดาวที่มีชื่อเสียงนะครับการถูกราหูเล็งอาจจะทำให้มีเรียกว่า เราอาจจะเจอข่าวลือข่าวเสียหายหรือว่า มีคนนินทาว่าร้ายถูกเข้าใจผิดได้ง่ายนะครับ การที่ดาวราหูเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงนะครับแล้วก็อาทิตย์พุธเล็งราหูตรงนี้เนี่ยต้องระวังตัวเองนะว่าอย่าไปหลงกับคำยกยอปอปั้นนะครับอย่าไปหลงกับผลประโยชน์ที่เกินจริงจนอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจที่เรียกว่าผิดพลาดได้นะครับ ดังนั้นการที่อาทิตย์พุธเล็งราหูเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่แม้ว่าจะต้องระวังนะครับแต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสนะครับถ้าคุณใช้สติปัญญาของดาวพุธแล้วก็ความสามารถในการตัดสินใจความเป็นผู้นำของอาทิตย์นะครับ ในการรับมือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเนี่ยก็จะสามารถพลิกแพลงนะครับหมายถึงตามความหมายพระราหูนะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสที่ดีได้อย่างแน่นอนนะครับ ดังที่กล่าวมาเนี่ยสรุปว่าการโคจรของดาวพุธครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษควรใช้พลังงานให้เต็มที่นะครับกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือโปรเจกต์ที่วางแผนไว้ครับ ทุกการกระทำจะได้รับการสนับสนุนจากดวงดาวอย่างเต็มที่แล้วก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับคำคมในสัปดาห์นี้ผมขอยกคำกล่าวของมายาแองเจลูมานะครับได้กล่าวไว้ว่าความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะกลับบ้านนั้นอยู่ในตัวพวกเราทุกคน บ้านเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้โดยไม่ต้องระแวงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราครับโหรชัดๆโหราศาสตร์7นอกจากนี้หากต้องการสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่มขอบคุณและเลือกอุดหนุนสินค้าต่างๆใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ